สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีธนู Sagittarius ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไพ่ที่ได้ หนึ่ง ดาบ The Tower ราชินีถือดาบ สิบ ดาบ ราชินีถือไม้เท้า Strength หก เหรียญ สาม ดาบ หก ดาบ เจ็ด เหรียญ ตัวตน ความคิด นิสัยช่วงนี้ ค่อนข้างจะ มีปัญหาจุกจิกกวนใจ เป็นคนจู้จี้จุกจิก เป็นคนขี้บ่น ชอบทำอะไรก็มักจะบ่น เจอเรื่อง เล็กๆน้อยๆ ที่ไม่ถูกใจก็จะบ่น หรือหงุดหงิดง่าย เป็นคนอารมณ์เสียง่าย ทำอะไรก็มักจะเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเกินไป ไม่ค่อยเชื่อฟังใคร ทำอะไรก็มักจะอ้างเหตุผลส่วนตัว มักจะอ้างว่าตัวเองถูกตลอด การเรียนการศึกษาอาจจะค่อนข้างยาก มีงานส่งเยอะ หรือมีสอบบ่อย สอบย่อยบ่อยๆ หรืออาจจะสอบใหญ่ครั้งเดียวแล้วคะแนนแบบเยอะๆ ค่อนข้างจะไม่ผ่าน หรืออาจจะเกือบผ่าน อาจจะเป็นไปได้ว่าต้องไปสอบซ่อมหรือส่งงานใหม่ เพราะว่าคะแนนไม่ดีเลย อาจจะเป็นผลทำให้สอบตก หรือได้เกรดไม่ดี การเรียนการศึกษาทางด้านสาขาวิชาคณะสายอาชีพ ที่อาจจะเรียนอยู่ศึกษาอยู่หรืออาจจะเลือกในอนาคต วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์สุขภาพ ครุศาสตร์ มนุษยศาสตร์ ศิลปศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ วิทย์สถิติ การงานอาชีพ งานค่อนข้างจะหนักจะเหนื่อย เป็นงานที่ค่อนข้างจะต้องใช้เวลา จะต้องมีสติ จะต้องแก้ปัญหาจุกจิกและปัญหาใหญ่ๆที่จะต้องเจอ บางทีก็จะต้องมีความเด็ดเดี่ยว แต่อย่าเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไป จะต้องมีตรรกะ มีผู้เชี่ยวชาญ มีที่ปรึกษา มีประสบการณ์ ทำอะไรถ้าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาจะต้องกลับไปแก้ใหม่ตั้งแต่จุดเริ่มต้น หรืออาจจะทำให้ สิ่งนั้นหรืองานนั้นเสียไปเลยก็ได้ การงานอาชีพที่อาจจะทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต เป็นทางด้านเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพที่เป็นทางอ้อมไม่ใช่ทางตรง อย่างเช่นนักกายภาพบำบัด นักฟื้นฟู นักจิตแพทย์ จิตวิทยา นักทำงานในห้องแลบ นักวิเคราะห์แลบ นักปรุงยา นักวิเคราะห์ยา นักที่ทำเกี่ยวกับแลบทางด้านเวชสำอาง ผู้ช่วยพยาบาล พยาบาล หรืออาจจะเป็นผู้ช่วยที่อยู่ตามคลินิกต่างๆ หรือผู้ช่วยทันตกรรม นักวิเคราะห์ข้อมูล นักเก็บสถิติ นักวิจัย นักวิเคราะห์ นักวางแผน นักวิชาการ นักให้คำปรึกษา นักแนะแนว การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่จะได้รับจากงานประจำหรือเป็นเงินเดือน มีเพียงพอกับการใช้จ่าย มีเงินเหลือเก็บ บางทีก็ต้องใช้จ่ายหมดไปในเรื่องของการทำงาน หรือการพัฒนาตนเอง ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ส่วนใหญ่แล้วจะมีเงินจากการทำงาน ซึ่งอาจจะ พยายามเก็บหรือวางแผนการเก็บไว้เยอะแยะ แล้วก็จะมีการวางแผนใช้จ่ายอยู่ แต่ก็ยังไม่อาจจะนำมาใช้จ่ายได้ อาจจะคิดเอาไปแก้ปัญหาใช้หนี้สินเก่าก่อน แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคนที่จะมาหยิบยืมเงิน เพราะส่วนใหญ่แล้วถ้าให้ใครยืมไปหรือปล่อยกู้ก็จะไม่ได้คืนเลย สุขภาพ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงอาจจะมีโรคประจำตัวที่เกิดจากพันธุกรรม อาจจะกระดูกคดกระดูกงอ อาจจะทำให้ไปทับเส้นประสาทหรือทำให้การยืนเดินไม่เสถียรไม่ปกติ ในส่วนของอุบัติเหตุก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุทั้งทางบกและทางน้ำ ให้มากๆ ในส่วนของอุบัติเหตุทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด ช่วงนี้ยังไม่พบเจอเจอใคร ยังคงมุ่งมั่นแก้ปัญหาในเรื่องของ เอ่อ ปัญหาชีวิตซะส่วนใหญ่ มักจะเกิดขึ้นจากการทำงานหรือจากปัญหาสุขภาพ ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของปัญหาที่มีมาก่อนเก่า ไม่จบไม่สิ้น พยายามพูดคุยกันเยอะๆ ปรึกษาหารือกันเยอะๆ ถ้าใครใจร้อนก็ให้สลับกันใจเย็นจะได้ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง จะได้ไม่มีปัญหา อะไรที่ปรับแก้กันได้ก็ให้ทำกันไป จะได้รักกันนานๆ